เรารับประกันได้เลยนะคะว่าร้านนี้ส่งจริงส่งไวไม่มีการโกงใดๆทั้งสิ้นค่ะ คือภาพสวยมากค่ะทุกคนและภาพไม่แตกเลยนะคะ ถูกมากๆค่ะ เม็ดโฟมก็ได้เยอะมากๆค่ะ ส่งจริงส่งไวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่นะคะคือของที่เราสั่งมาจากร้านนี้ เรารับประกันได้เลยนะคะว่าร้านนี้ส่งจริงส่งไวไม่มีการโกงใดๆทั้งสิ้นค่ะ คือภาพสวยมากค่ะทุกคนและภาพไม่แตกเลยนะคะ ถูกมากๆค่ะ เม็ดโฟมก็ได้เยอะมากๆค่ะ ส่งจริงส่งไวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่นะคะคือของที่เราสั่งมาจากร้านนี้ เรารับประกันได้เลยนะคะว่าร้านนี้ส่งจริงส่งไวไม่มีการโกงใดๆทั้งสิ้นค่ะ คือภาพสวยมากค่ะทุกคนและภาพไม่แตกเลยนะคะ ถูกมากๆค่ะ เม็ดโฟมก็ได้เยอะมากๆค่ะ ส่งจริงส่งไวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่นะคะคือของที่เราสั่งมาจากร้านนี้